พระเถระรูปนี้นี่ก็บ่แม่นธรรมดาคือกันเด้โอ้ยเพิ่นนี่สุดยอดคือกันว่าซั่นไปในตำนานในได้รับเอตตะคะจากพระพุทธเจ้าคือกันได้รับยกย่องอย่างสูงเป็นเกียรติ อย่างสูงว่าซั่นไป พระรูปนี้เนี่ย เพิ่นชื่อว่าพระสาคตะเถระ พ่อแม่ของเพิ่นนี่ก็เป็นพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถี บ่ชื่อของเพิ่นก็บ่ได้ ปรากฏดอกเนี่ยแต่ว่าหูจักแต่ว่าเพิ่นเนี่ยเป็นพราหมณ์ชาวเมืองสาวัตถีท่านพระสาคตะนี่ ชีวิตก่อนบวชของเพิ่นเนี่ย กะว่าเพิ่นได้รับการเลี้ยงดูการอบรมสั่งสอนและกะการศึกษาตามลัทธิของพราหมณ์ สาคตะมานพเนี่ย ตอนที่เราเป็น ผู้บ่าวตอนที่เรายังบ่ทันได้บวชเราก็เป็นผู้ขยันหมั่นเพียรเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา โดยเฉพาะเมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารว่าตอนนี้ พระศาสดาเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ที่สำคัญโอ้ยพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดานี่ทรงแสดงธรรมะนี่ไพเราะแท้ๆชี้ให้เห็นถึงประโยชน์โลกนี้และกับประโยชน์โลกนะได้แจ่มแจ้ง เมื่อหนึ่งมีโอกาส สาคตะก็เลยได้เข้าไปเฝ้า และก็ได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกิดศรัทธา เมื่อเกิดศรัทธาแล้วจึงขอทูลขอบรรพชาอุปสมบท พ่อเป็นบวชแล้วเพิ่นก็จะได้เจริญฌานได้สมาบัติแปดมีความชำนิชำนาญในฌานสมาบัติ พระสาคตะเถระนี่ญาติโยมโสโปโสกัน ประวัติของเพิ่นเนี่ยเพิ่นเป็นผู้ปราบ ปราบนาคเด้นาคราชพญานาคว่าซั่นไปเออพญานาคนี่แพ้เพิ่นเออพญานาคนี่เพราะว่าพระสาคตะนี่ปราบมาแล้วว่าซั่นไปปราบยังอยู่คิงนิ่งเลยอ่ะนะท่านพระ สาคตะนี่เพิ่นปราบ ได้ปราบพญานาคพญานาคอันนั้นนี่ชื่อว่าอัมพพิทธนาคราช คือพระสาคตะนี่ปราบจนสิ้นฤทธิ์เดชเลย ด้วยเตโชธาตุสมาบัติของเพิ่น ชาวบ้านที่เคยได้รับความทุกข์จากนาคราชนั่นก็ดีใจเลื่อมใสเพิ่น ทุกบ้านก็เลยได้จับสุรา มาถวายในเวลาเพิ่นไปบิณฑบาต เพิ่นก็จิบสุรา บ้านละน้อยละหน่อยเพื่อสลองศรัทธาว่าซั่นไป เออญาติโยมนี่พระเถระรูปเนี่ยเป็นต้นตำนานต้นตำรับที่ห้ามบ่ให้กินสุราเนี่ยนะญาติโยมเออไปกินสุราเสพสุรานี่แหละเนาะเพราะว่าแต่เก่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็สิขึ้นสมัยปัจจุบันเนี่ยแหละสมัยสมัยหนึ่งเนาะญาติโยมเวลาพระไปงานงานอีหยังก็ตามแต่สมัยก่อนเนาะเนี่ยหมากผู้บุรีว่าซั่นไปหมากผู้บุรีเออพ่อถวายหมากผู้บุรีแก่พระบัดนี้พระก็โอ้ยโยมแต่แม่นแม่ออกโยมแม่ผู้นั้นเพิ่นจัดให้จัดให้จังซั่นนะบ่เชี่ยวบ่นั่นของเพิ่นก็ย่านเพิ่นเออโอ้ยบ่สบายใจว่าซั่นเคี้ยวแหล้วที่แรกก็เคี้ยวเล่นๆยำเล่นๆนี่แหละหมากผู้บุรีม้วนยาสูบก็สูบเล่นๆนี่ละมันปฏิดนี่ล่ะบัด มันปฏิดนี่ล่ะเออเพื่อสลองศรัทธานี่ล่ะ บาดนี้ท่านพระสากตะนี่ก็คือกัน ทุกบ้านทุกบ้านเออเพราะว่าได้รับความสะดวกสบายจากการที่เพิ่นได้ปราบพญานาคราชได้ดีใจหลายเลื่อมใสเพิ่น ก็เลยได้จับสุราถวายเวลาเพิ่นไปบิณฑบาตเพิ่นก็จิบสุราบ้านละหน่อยเพื่อสลองศรัทธา บาทนี่สุรามันแปลว่าเหล้าเนาะกินเหล้าเมาฟ่อนเตอะฟ่อนเตินนี่ล่ะพอกินหลายบ้านเขาก็เกิดเมาสุราเนี่ยบัดนี้เออพอเมาแล้วเป็นยังไงล่ะเพิ่นก็เป็นลมบัดสติอยู่ที่กองขยะกองขี้เหงื่อเห็นบ่ล่ะเออพระอรหันต์กินกับเมาคือกันนี่ <laughs> เมาคือกันนี่สุรานี่ญาติโยมสมบูรณ์สุขคนเออเพิ่นเมาสุราย้อนย่อมย่อมถวายนี่ล่ะเออไปบัดสติอยู่ที่กองขยะ พระบรมศาสดาเพิ่นทรงทราบก็เลยทรงให้มาประคองอ่ามาให้พระนี่มาประคองเอาเพิ่นไปเพิ่นเป็นลมเออล้มใส่กองขี้เหงื่อกองขยะนี่ล่ะ อ่าพ่ออ่ามาประคองไปแล้วก็ทรงติเตียนอ่าพระพุทธเจ้าก็ทรงติเตียนแล้วก็ชี้โทษของสุรา เออว่ามันเป็นพี่จังจี้เด้อมันเมาเด้เออไผกินไผก็เมาเด้ <laughs> อีหยังกินก็อีนั่นก็เมาเด้แมวกินแมวก็เมาลิงกินลิงก็เมาเออหลังจากนั้นเออพ่อพระพุทธเจ้าทรงติเตียนแล้วก็ชี้โทษของสุราแล้วเพิ่นก็เกิดความสลดใจปฏิบัติสมณธรรม ตอนที่เพิ่นกินสุราเนี่ยเพิ่นยังบ่ทันได้เป็นพระอรหันต์ญาติโยมเนาะ พอเพิ่นได้รับการตักเตือนให้เกิดความสังเวชสลดใจแล้วเพิ่นก็ไปปฏิบัติธรรม บ่โดนบ่นานเพิ่นก็เลยได้บรรลุพระอรหัตผลเนี่ยล่ะ ความที่เพิ่นเป็นผู้ซำนิชำนาญในเตโชธาตุสมาบัติสามารถแสดงฤทธิ์เกี่ยวกับไฟได้หลายอย่าง อย่างเช่นเฮ็ดให้เกิดแสงสว่างในที่มืดเฮ็ดให้เกิดความมืดในที่สว่างเป็นต้นจึงเฮ็ดให้ประชาชนผู้พบเห็นเลื่อมใสจำนวนหลาย พระบรมศาสดาทรงปรารภความสามารถในการเข้าเตโชสมาบัติของเพิ่นจึงทรงตั้งเพิ่นไว้ในเอตตะคะ ว่าพระสากตะเถระนี่เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้สลาดในการเข้าเตโชสมาบัติ บุญญาธิการของเพิ่นเนี่ยล่ะญาติโยมสมบูรณ์โสคอนเอ่อก็ คือจังกับรูปอื่นๆก็คือว่าเอ่อเพิ่นก็ได้เห็นพระปทุมุตตรศาสดาเอ่อ ทรงตั้งภิกษุรูปหนึ่งไว้ในตำแหน่งอันเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายผู้สลาดในการเข้าเตโชธาตุสมาบัติจึงได้เพียรทำความดีและก็ตั้งความปรารถนาจนมาสำเร็จสมความประสงค์ในสมัยพระพุทธองค์ผู้สมณโคดมพระพุทธเจ้าของเฮานี่แหละญาติโยม คำสอนของเพิ่นที่เพิ่นสอนไว้เนี่ยที่มีคุณค่าก็คือว่าเพิ่นบอกว่าต้นไม้ทุกชนิด ย่อมงอกงามถึงแผ่นดินฉันใด สัตว์ผู้มีปัญญาก็ย่อมงอกงามในศาสนาของพระชินเจ้าแห่งสัตว์ องค์พระสัพพัญญูผู้ทรงนำหมู่ของผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงถอนคนจำนวนหลวงหลายออกจากทางที่ผิดและก็ตรัสบอกทางที่ถูกให้ พระสากตะเถระก็ได้ซอยพระศาสดาประกาศพระศาสนาตลอดเวลาที่เป็นภิกษุสุดท้ายเพิ่นก็ได้นิพพานจากโลกไปตามสัจธรรมของชีวิตนี่แหละเห็นบ่ล่ะพระสากตะกสินะเตโชนี่แหละญาติโยมเนาะนี่เห็นบ่ล่ะนี่ตั้งแต่นั้นมานี่ก็นี่แหละเรื่องบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องสุรานี่แหละพระนี่อย่าไปเสพสุราอย่าไปกินสุราเอ่อกินแล้วมันเมาเอ่อเป็นปาจิตตีอาบัติปาจิตตีแต่ว่าบัดนี้กฎหมายเขาบ่ยอมในสมัยซูเมอร์นี่มันเป็นโลกวัฏฏะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย โทษมันก็ไล่แรงเนี่ยแหละแต่ที่จริงแล้วเออพูดล่ะในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็เห็นพระของเพิ่นโอ้เนาะกินสุราคือกันแต่ว่าเราเมาแล้วนี่ <laughs> เป็นจังไดล่ะพระพุทธเจ้าก็ติเตียนคือกันบ่ให้ไปเสพบ่ให้ไปของไปแวะว่าซั่นไปมันอ่ามันบ่ดีเนี่ยมันมีโทษจังซั่นล่ะสุราสุราแปลว่าเหล้ากินเหล้าเมาป้อนเอ่อป้อนแอป้อน